สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนทำการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย ซึ่งบอกเลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอนค่ะ วันนี้เป็น how to การทำ English version หรือว่าทำรายรับรายจ่ายแบบภาษาอังกฤษนั่นเอง รับรองว่าไม่ยากนะคะ มันเป็นหลักการเดียวกันเลย ทุกคนสามารถทำได้แน่นอนถ้าดูตามขั้นตอนดังกล่าวนะคะ เดี๋ยวงั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
เจ็ด ขั้นตอนการทำบัญชีรายรับรายจ่ายง่ายๆ หนึ่ง หาสมุดบัญชีที่ตนเองชอบมาหนึ่งเล่ม สอง แบ่งสมุดบัญชีด้านรับกับด้านจ่าย เราสามารถขีดเส้นแบ่งแต่ละด้านได้ สาม การบันทึกบัญชีทุกครั้ง บันทึกทุกครั้งตามความเป็นจริง สี่ ติดรายการบัญชีประจำวัน เมื่อสิ้นสุดวันให้ใช้ปากกาแดงขีดเส้นใต้ แล้วรวมยอดด้านรับและด้านจ่าย ทีนี้เราจะได้รู้แล้วว่าวันนี้จ่ายมากกว่ารับ หรือรับมากกว่าจ่ายกันแน่ แล้วนำยอดคงเหลือ ยกไปวันต่อไป
ห้า รับรู้เงินคงเหลือจากสมุดบัญชี หก วางแผนใช้จ่ายเงินจากสมุดบัญชี เจ็ด ทำเหมือนกันทุกวันลงสมุดบัญชีจนครบหนึ่งเดือน
ค่ะตะกี้มีเสียงตัดนิดหน่อยนะคะ แต่ว่า ไม่เป็นไรค่ะ มันสามารถไปต่อได้นะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาให้ดูเป็นตัวอย่างของแบบฟอร์มบัญชีรายรับรายจ่ายในเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษนะคะ ไม่ต่างกับของไทยเลย ทุกคนเนี่ยสามารถเลือกที่จะตีตารางใส่สมุดก็ได้หรือว่าเดี๋ยวนี้มีเป็นตารางสำเร็จรูปแล้วนะคะ ทุกคนก็สามารถหาซื้อได้เลย มาดูกันที่ช่องแรกนะคะ จะเป็นช่องที่ใส่วันเดือนปีนะคะ ทุกคนก็จะเขียนที่หัวกระดาษนะคะว่า year month date ก็คือปีเดือนวันนะคะ แต่พอพูดเป็นไทยมันก็วันเดือนปีเนาะ แล้วก็ต่อไปเป็น description นะคะ ก็คล้ายๆแบบว่าเป็นรายการในแต่ละวันที่เราจะเขียนใส่ลงไปนะคะ ช่องต่อไปก็คือ income นะคะ ก็เขาเรียกว่ารายรับนะคะ หรือว่ารายได้ที่เราได้นะคะ ต่อไปคือ expense นะคะ เป็นรายจ่ายที่เราใช้จ่ายทั่วไปเลย แล้วก็ช่องสุดท้ายนะคะคือ remaining นะคะ เป็นยอดคงเหลือนะคะ หรือบางคนอาจจะเพิ่มอีกช่องหนึ่งก็ได้นะคะ เป็นช่องสำหรับการออมเงินเนาะ แต่ว่าอันนี้เราไม่ได้เอามาให้ดูนะคะ ซึ่งแบบฟอร์มเนี่ยมันมีหลายแบบนะคะ ต่างกันไป แล้วแต่ทุกคนเนี่ยจะเลือกใช้นะคะ ค่ะหลังจากที่เกริ่นในส่วนของแบบฟอร์มไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการบันทึกเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเนี่ยให้ทุกคนใส่วันที่เดือนแล้วก็ปีไปได้เลยนะคะ ส่วนขั้นตอนที่สองเนี่ยทุกคนต้องบันทึกรายการนะคะ เป็นภาษาอังกฤษ อันแรกเนี่ยเราก็บันทึกเป็น mommy give cash or money นะคะ ก็คือแม่ให้เงินค่ะ ทุกคนสามารถเลือกใช้คำว่า cash หรือ money ก็ได้แล้วแต่สะดวกเนาะ ก็ แม่ให้เงินมาสมมติว่า หนึ่งร้อย บาทนะคะ เราก็จะนำเลข หนึ่งร้อย เนี่ยไปใส่ในช่อง income นะคะ ก็คือช่องรายได้ของเรานั่นเอง ขั้นตอนต่อไปเนี่ย เอ่อก็จะเป็นช่องสุดท้ายเนาะ ก็คือ remaining ก็จะเป็นเราคงเหลือ หนึ่งร้อย บาท แล้วก็เป็นรายการต่อไปนะคะ เราขอเลือกเป็น traveling expense ละกันนะคะ ก็คือค่าพาหนะหรือคล้ายๆค่าเดินทางก็ได้นะคะ ก็ทั้งหมด หก บาทนะคะ คือมันเป็นสมมติว่าเราขึ้น สองแถวมาเรียนเนี่ย หก บาทพอ เพราะว่าเราใส่ชุดนักศึกษามาเรียบร้อยเลย อ่ะ พอเราใส่ไปช่อง expense ปุ๊บ หก บาท remaining ก็จะเหลือ เก้าสิบสี่ บาทใช่ไหมคะ เพราะว่ามันหักล้างกันไปเนาะ ในส่วนรายการต่อไปนะคะ เราก็จะเลือกเป็น utility expense นะคะ ก็คือเอ่อค่าสาธารณูปโภค แบบว่าสมมติว่าเป็นค่าโทรศัพท์นี้แบบเราต้องเติมเน็ตเราต้องโทร แล้วก็ใส่ไปเลยกี่บาทนะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ใส่ในช่อง expense แล้วก็อย่าลืมหักล้างนะคะ ใส่ช่องสุดท้ายคงเหลือ remaining นะคะแล้วก็คงเหลือ ห้าสิบห้า บาทนะคะ เพราะค่าเน็ตเรา สามสิบเก้า บาทเนาะ ส่วนรายการต่อไปเราก็ทำเหมือนข้างบนเลยค่ะ เพราะว่าเราเลือก expense เหมือนกันนะคะ เป็น other expense ก็ค่าใช้จ่ายอื่นๆอาจจะเป็นค่าข้าวค่าขนมค่าอะไรของเราก็ว่าไปนะคะ สี่สิบ บาท หักล้างกันไปนะคะ เหลือ สิบห้า บาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเงินที่เราเหลือกลับบ้านนะคะ ไปหยอดกระปุกเก๋ๆเลย แล้วก็อย่างสุดท้ายที่เราอยากจะแนะนำนะคะ ทุกคนอย่าลืมขีดช่องว่างนะคะ ใช้เป็นขีดแฟลตไป แล้วก็สามารถใช้ไฮไลท์หรือว่าปากกาสีอื่นๆเนี่ยตกแต่งให้มันดูสวยงามได้มากขึ้นนะคะ เท่านี้ก็จะเป็นการจบหนึ่งรายการแล้วนะคะ แล้วทุกคนเนี่ยก็สามารถบันทึกแบบนี้นะคะ ไปทั้งเดือนเลยก็ได้ แล้วก็แล้วแต่รายการว่าทุกคนจะวันนี้ใช้อะไร วันนี้รับรายได้หรือเปล่านะคะ ยังไงก็ ขอให้ทุกคนไปลองทำดูนะคะ เพราะว่ามันอาจจะช่วยจัดสรรการเงินของเราสำหรับคนที่แบบเก็บเงินไม่อยู่แบบเรานั่นเองนะคะ ก็จะ วางแผนการเงินได้ดีเยี่ยมมากๆเลยนะคะนี้เราแนะนำผิดๆนะคะยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูกันจนจบคลิปนะคะ ถึงเราจะพูดเอื่อยหรือว่าพูดช้าพูดงงไปนิดนึง ฉะนั้นตอนนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าไม่มีก็ไม่รู้นะคะ ขอบคุณค่ะ